สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ทุกท่าน หม้อเนี่ยกว่า ถอดปลั๊กนะพ่อมี เอากองบุญมาแต่วัดทั้งบูชากองสดทั้ง ซื้อสด เอาดอนไปใส่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเขากลางเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งก่อนบ่บ่มันมันมีกี่ฝุ่นอย่างบ่
บ่มีบ่มีทั้งสองทั้งสอง
เทิงตามลบ
สองกองรวมทั้งหมดเป็นสามกองเลยเนาะ
สบายดีพี่น้อง ใส่บาตรเอากองบุญมาเลยพี่น้อง
แล้วก็ไปใส่บาตรเอากองบุญมาพร้อม หล่นหล่นตาลอยอันนี้ก็ดี
เลยยังเรา
เพิ่นตาลอย
นอนกับสามโมงเลยเนาะ
ไม่นอนนอนสามชั่วโมงบักแปดนี่ว่าเดือนหนึ่งกูนอนสามมื้อแล้ว
มัน โอ้โหโอ้
แม่นะ
โห ย่อผู้เดียวบัดเอ้าเอ้า
แปะนะแท้
ตายไปเรื่องคนเดียว
ตามตาม
เลย
ปิดมาถึงทางเลย ตรงไปเลย
ไปเลยทางนั้น ไปเลย
อันที่นี้จ้ะ หมอแหกเตะกับโป
เออตัวนี้มากวมมันเด็กอะ ได้ยิงขึ้นไปไว้ก็ได้อันนี้
ประกอบแล้วแหละอันกองบุญต้นใหม่นะ
เอาสูตรมาสักก่อน
งามอยู่เนาะ
ก่อนที่มาจัดการ
ยังเนาะ
เอา
แล้วเครื่องนะฮะเราจะได้
ชีรอดใช่บ่
เดี๋ยวเอาซุบซุบซุบเขาไว้จะบอกขึ้นนั่งเลยก็
เพิ่นเมื่อย เพิ่นบ่ได้นอนเพิ่นเมื่อย
กินเขาแล้วก่อน
หมอบ่ได้เมื่อย
ยังกูก็ได้กิน
เฮ้ยยังไม่ได้กินแล้วไม่ได้กินยังหอดเลย
ยังไหวยังไหว
มากินข้าวกันแล้วนะ
ทางนี้แล้วเราได้ทางนี้
เนี่ยเขาไปเบิ่งก่อนทางใน
มาตาม
เป็นไรเตียงเตียง
กองบุญใหม่ยังยังมาประกอบเลยเนาะ
วันลงคอ
แล้วแล้วก็สักยา
ซักมันสิซักได้บ่
แล้วก็บอกเราเป็นลูกอ่อน
เอาเอา
เขาก็จัดยาได้แล้ว
ยันซักบ่ได้ติ นี่กองสดอันนั้นก็กองสดคือกันเนาะไปบูชาเอาในวัด
ไม่บูชาดิชื่อชด
ซื้อบ่
อืมชื่อแล้วอ่ะชื่อขาด
อ้าว ซื้อขาดไปซะ
เออมันเป็นบูชาเลย
ซื้อขาด อืม เปิดออกเนี่ย แล้วก็ น้องอ้อนกับเพิ่นก็ไปเก็บผัก โทรศัพท์ไปซะนี่นะ น้องอ้อนไปเก็บผักน้องอ้อนนะ ในกองบุญ สดก็สิมีประมาณนี้แหละ มีด ต้นมีผ้า <coughs> โอ้มีละบ่ในหันน่ะ โอ้
โอ้
เออ
นะ
เออ
เล่นโอ้
เออ
นี่
กำลัง มื้อนี้เป็นมื้อจัดมื้อแจ้ง มื้ออื่นเป็นมื้อตั้งบ่พอ
มือมืออื่นน่ะมือบุญมือนี่น่ะเป็นมือตั้ง
มื้ออื่นมื้อบุญ
เนี่ยเด้อ
พายุ
ม่วน
พายุเปิดเจอหัก
ในในว่าซั่น
หักคุมกินยาเมื่อคืนนี่ไข่เบิดคืน <coughs> แน่ เมื่อคืนนี่ไข่เบิดคืน
บ่
รถ
ถอยหลัง
โอ้ยเอารถออกเลยเลย
เอาเงาคะแนนประตูนะไป
<coughs> คืนนี่ไข่เบิดคืนแม่ก็ไอเบิดคืนเมื่อคืนนี่ ฮะ โอ้ยเจ้าพ่อ หัวนี่คอยกิน ฟิตบ่ พักแพ้วบ่ เออ คอยนั่น จักจักมือแล้ว เมื่อวาน บ่สิเอาออกเอาไปไว้ ยายบอกให้กินผักกะเดาผักกะเดาเป็นยามันบ่ ตื่มบ่ <laughs> บ่บ่ เมื่อวานนี่คอยกิน สิไปกินผักแพรวกับบัดนี้มันจังสิเช้า
สูบอยู่คุ้มคุณแหละชีวิต
อือ
บัดกลางแล้วบัดใหม่
มองนี่ก็มองคนมองพระเนาะเอายามาของพี่บ่
คุณแล้วยังไปถูสู
อืม
กล้องใหม่ตั้งมานี่สองสองอันต้น
อืมอืม กล้องใหม่ตั้งกะตั้งอันขอกทางนี้ซะ
เป็นหลายอย่างตั้งนี้เนาะ
อืม
วายตัวโลก
ตะปูบ่ เอ้าเขาจะบ่ได้ให้บ่ บ่ได้มีได้ตะปูนะ บ่ได้มีได้ตะปูนะ
อาศัยแต่ปูหาเนาะ
มีแต่หาใส่เฮาแล้ว
อันนั้นแล้ว
บ่มี
แม่งนั้นมันจะมีแต่ปู
กลับยังสารหนึ่งไปเกากลับไปหน่อยหน่อย
นี่
อัน เข็มอันนั้นเข็มมุด
ไป
เข็มมุดอันนั้นน่ะ
มีมีแต่ปูสามนะเขาให้
ตะปูในเนาะเอ
มันจะอยู่ในนี่มันจะเจอ
แกะเบิ่งซะ
ขณะนี้นี่เนาะนี่เขาจะตก
เขาลงมาวะ
ตัวเกี่ยวรวม
เออ เข็มมุดอันนั้นน่ะ
โตเออเออเออไป
เออกลางต่อก่อนตั้งไว้ที่ที่ผมอื่นเลิกจะมาเรื่องต่อเอง
อืม
ผู้ที่วัด
แค่หมดแล้ว
วันมันเฮ็ดให้มันไว้เนี่ย มันมีเนี่ยเฮ็ด
อืม ก็ต้องมึงเมื่อเขาก็มา
แม่น
แล้วไว้โลด
พาให้ผู้เขาเจ้ามากไอ้หัวเจ้าเฮ็ดซอย <laughs>
กลางไว้
แบบนี้มาประกอบใหม่แบบใหม่มาประกอบเอง
แม่น ซื้อสดเว้า
ต้องใส่ตะปูแม่น
ซื้อสดแล้วบ่ได้เช็คแล้ว ถ้าจังหวัดถ้าจังหวัดได้สี่พันใครได้แล้วใครซื้อ เอามันหาเรา
เออ
ใครซื้อมงใหม่
อืมพี่น้องเอ้ย ลุงเพิ่นได้เวียนอ่ากัดได้พอมีอายอาย
ได้
เอาออกได้ไหม ทางแล้ว โอ้ยได้กินขนมเมื่อกี้นี่กินหมักสมมัน แห่หูดังเพิ่นที่ กินขนม กินขนม โอ้ยมุมมับมุมมับ อืม
พูดว่าก็เป็น
อืม ทูดก็เป็น
อืม กินอิ่มแล้วกินแล้ว
ทูดก็เป็น
จะกินบ่จะกิน
หยัง
ดำๆจนจะกิน
ละมุดเลย
ยุกัดอันนี้ มันจะค่อยแข็ง
คือเขาปวดหัว
โอ้ย
เฮ็ดได้แค่มุก ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะนมน่ะ
อืมให้
เขาตีแล้วก็ลายๆของเขา
เอ้ย
พวกจะเขาก็ตันเบิด
หาขนมมกน่ะร้อย
มาใหญ่เลย
ของละมุด ละมุดของไทย
หนักหนักหนัก
แค่ไร
วิแล้วก็กินเลยไหม
อืม อยู่เอ้ย หมุนแนบเอื้อย แนบเอื้อยกิน
ไม่ต้องเรียนหรอก
มันพอเจ้าก็ปั่นใส่แน่ อ้าวเฮียเฮีย
มุม มุมวับ มุมวับ
เขาเจ้าว่ากินวักแพ้วแล้วมันเศร้า
ยูยูยู
ไปก็ไปหาหมออันนั้นดิ หมออันหมอเดือน
มาส่องมาเรือน
วันอาทิตย์บ่มานี่เพิ่นหยุด เฮ้ยพี่น้องเอ้ยกินว่าซั่น กินเป็นกินบ่อยู่เอ้ย
นั่นนั่นนั่นที่มาวนยังอีก
<laughs>
ตานี่
อืม พ่อโทรมาตั้งแต่ดึกๆผู้
อันนี้มันไม่ใช่ข้าวต้ม <laughs> ไม่รู้
อิหยัง
ข้าวอะไรดิ
ข้าวต้มพัด
สัมผัส
เขาก็ข้าวต้มพัดคือกัน